สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะพาไปขุดจิโป่มนะคะอยู่เทิงเขามื้อนี้จะพาไปขึ้นเขาขุดจิโป่ม ก็เฮาก็เตรียมพร้อมเสียม แล้วก็ขวดไปใส่จิโป่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเดินทางไปขุดจิโป่มกันเลยค่ะ นี่คือทางสิไปขุดจิโป่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตีนเขาแล้วใกล้สิฮอดหม้องขุดจิโป่มแล้วนะคะ ฮอดแล้วหม้องขุดจิโป่ม นี่รถคู่ใจมา
มันกินตัวเจ๊เห็นว่า เด็กน้อยนักเรียนเขาขี่รถไปโรงเรียน
ฮะ
เอ้ยให้ก้นก็ในหูสูจังนั้นตั้งกล้อง
นี่ก็ย่างหาแล้วค่ะ หาขวยจิโป่ม นี่พอแล้ว ขวยบักใหญ่เลย เอาก้นเบิ่งเนาะค่ะ จ้ะ ขวยหนึ่งมีบ่ตัว
แม่มีอะไรเนาะ
มีหูตัวน่ะ
มีหูมันหรอแม่ มันต้องมีตัว เดี๋ยวหาตูมันก่อนเด้อหาตูเห็นบ่ มีแต่อยากทายแต่ว่าเฮาสิหาตูเห็นบ่เท่านั้น
เสียงกระโดดอยู่ในถังคนก็ได้หลายตัวแท้
ยังก็คุณครู
เสียงมันกระโดดอยู่ในถังมันก็ได้หลายตัวแท้
ไม่หลายแล้ว เดี๋ยวหาให้ลูกน้องถ่ายวิดีโอกัน
ก้นเลิกคักเนาะบ่มี
อืม ท่านเห็นอยู่ ตัวนี้ก็เลิกคัก
หูใหญ่ไปเรื่อยอะ
อืม ผู้อยากถ่ายสิได้บ่เนาะสิเห็นบ่เนาะ โจกลงไปลงมาอีกกันนะ เดี๋ยว มันนี่มันเลิก
มีหดสามหูพุ่นเด้นี่หม้องนี้
อืม มันก็ได้เห็นเถอะเจ้า นั่นน่ะลองมากันนะ แม่นก็เลิกแต่หูที่อวดอ้างเพิ่นไหม อืมแต่เห็นบ่เนาะบัดนี้เจ้าเอ้ย
อันนี้คือคือจิโป่มแม่น
เอ้ย เดี๋ยว อืม เออคือเสียบัดนี้ กดลงมาคักๆแล้วหูเสียว่ะ พี่แม่แต๋วมันออกมาแต่มึงหึงเด้เสีย
นี่ โอ้
พี่มันเต้นออกมา
หนีออกมาทางหูเลยติ
เออนี่ออกทางใดบุญเจ้าของบ่เห็นมัน
ที่หูหนึ่งนี่
อืม นี่กล้วยหนึ่งใช่ไหม
สองอัน
มันสิมีบ่หูนี่คือเปิด เทคตัวแล้วคุณครู เบ้ย สมูเมียได้สิบอยู่ด้วยนี่ ผู้ลางคนนี่ตีว่าท่านใดอยากขวยอยู่นี่
เพื่อได้ได้จะขวยอยู่ มีแต่ขวดเปล่านี่
รักของเพื่อนก็ได้ของเพื่อนถือ มีเยอะอยู่ในหลุมมันเนาะ
อืม
โอ้ยค่ะแต่ก่อนๆนี่คือจะ รูมันเยอะอยู่นี่
เปิดจะเป็นกัน บนไปหันละ ป้าดมาเลยแถว
อืม
โอ้ยทาย
บ่มันสิมาทะลุหูพีบติ
จาก นี่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็เด้อ
นี่ อยู่เลิกคัก
ได้ออกมาแล้วได้มาแล้วตัวหนึ่ง
นี่หูหนึ่งนี่หูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องกัน
มันสิไต่ออกมาเองแม่นบ่
บ่แล้ว
เอาพอหอดมัน
เฮาก็ เบิดแล้ว
ค่อยๆเอาแม่นบ่
เบิดแล้วสุดแล้วบ่คุณ สุดแล้วมันมีหยังมันนี่ไงมันมีอีนี่
ยังแต่หูนี่
อันบ่บ่มันบ่อัน
บ่อันแสดงว่ามันออกแล้วแม่นบ่
เออแสดงว่ามันออกนี่บ่สิ
โอ้หูใหญ่เลยสิ
ใช่ละบัดนี้เจ้า
ยุงหลายคัก
อืม
ทายาไปก็บ่อยู่ คนทางผีบ่
บ่บ่คนนี้แหละ
อ่ะเด็กเห็นหัวออกมาแล้ว
ดากซับดากมัน
อยู่ลึก
อยู่เลิกขนาด อืม
ขวยได้อีกทีนี้ พออีกขวยหนึ่งแล้ว ดามเสียมถึงหัวกันปะนี่
จากบ่
เก่งเคียงบ่
บ่บ่บ่งั้นไปทางที่ดอก เด้อ
ซูมหัวมา นั่นดีโอ้ยตัวนี้อยู่ตื้นคัก
เห็นแล้วอีตื้น ตัวนี้อยู่ตื้นตื้นได้ง่ายๆ
หลายๆตัวแล้ว
อืม ได้สิบแล้วนะได้สิบแล้ว
อ่า ไปหาอีกกูที่นี่
อย่างตัว
หกคัก
ดงคักๆเนาะ
หากินยากคักกันบ่สมมันแพง
แม่น ตัวละสองบาทที่ซื้อกินเลย
ฮะ
แต่ละหูมัน เห็นหูอีบ่เตียวตัวเตียวเออ ไม่บ่เห็นหูไว้ว่าหวยนี่ โอ้ย เอาไปละ เอา
หาย
หายแล้ว เห็นหูมันนี่อ๋อ มาเคลียร์ที่มาตีโอ้ยเห็นตาขาแต๋วโอ้นี่ดี ตาย
ถือกเสียม
ถือเสียมตายแล้ว ไม่ตื่นไร นะ เดินต่อ อ๋อที่ใส่เตียว เออ เดี๋ยวนะ
นี่ได้แล้วโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
อืมใส่
ได้หลายแล้ว
ได้ ฮัลโหล
อืมได้หลายแล้ว
ฮะ จักแล้วคอยอยู่ดงอยู่
ได้ประมาณร้อยตัวแล้วนี่
เอ๊ะ
ในขวดเนี่ย <laughs> ก้นยากคัก
ก็อยากคัก ตัวละจักบาทก็ซื้อดูเด้อพี่น้องว่าติ
ตัวจักบาทซื้อกินโลดก้นยากคัก
ครั้งแรกในชีวิตบ่
ครั้งแรก เมื่อยคัก
กลับหรือยังอ่ะ
ตัวที่ ฮอดสองร้อยตัวบ่สองสองอัน
บ่
อืม
สองคนบ่เนาะ เอาไปอันนับออกแล้วหาสิบตัวให้แม่ไม้
อืม
เรื่อง
ขุดจนเอาเมื่อยติได้ส่ำนี้ว่าติ
อืม ไปซื้อกินอยู่ด้วยเนาะตัวละสองบาทพูดถึงว่า
แม่น แม่น
ไปหากับเมีย แต่ว่ากับมัน
ม่วนดีติ
เออ ยังคนยังมัน
อันนี้ใส่ขี้แล้ว เอาไปเฮ็ดกับข้าวได้นะ อันนี้พอได้ใส่นี่คือขวดนี่ได้จักตัว สิบกว่าตัว
กูติ้งในแก๊กโตบ่เว้ยถามแล้ว
กูติว่าแม่นได้หลายอยู่ติ
เล็กโตแม่ถามเราไป